ผมโคตรเกลียดเลยนะด่าน
กูแตกเลยละกันตัวอะไรตาดำมองสิ
DLC อ่ะ
มีล็อกเครื่องนะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ถ้าขวัญแดงกูแตก อุ้ยผีมาแล้วผีอยู่ห้องทดลองเลย
ผมมาผม
ปั่นไม่ได้อะคุณมันล็อกอะเครื่องที่ผมเกิดล็อก2เครื่อง มีรูนไหมไม่รู้อะ ล็อกโอ้โหล็อกหมดเลยอะปั่นไม่ได้เลยคุณ
มีมี มี
เนี่ยล็อกหมดเลยคุณทำไงดีเนี่ยกูวิ่งเล่นนะกันถอนโทเทมขาวหนึ่งอันครับ ปั่นไม่ได้จริงว่ะ เหมือนคุณโจ๊กฟรีอะ
จุกอยู่จุกอยู่
ผมฉีกให้คุณแล้วผมเห็นแล้ว โอเคได้เครื่องปั่นแล้วครับโอ้โหมันก็แบบ คืออีกฝั่งหนึ่งอะถึงจะปั่นได้เว้ย คือแม่งล็อกหมดเลยอะล็อก3เครื่องทั้งหมดเกือบหมดแมปแล้วอะมี7เครื่องเกือบครึ่ง ปั่นอยู่นะได้ 10% คุณคิดว่ามีขวานแดงไหมไม่น่ามี
ไม่ไม่ไม่มีเจ็ดขวานนะ
โอเคโอเคโอเค ผมฉีกให้คุณเล่นนะผมไปละ
โอเค
เพื่อไม่เสร็จนะเครื่องประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ40-50เอง โอเคเครื่องหายล็อกละปั่นได้ละสบายกูละมา พาราโทหมดกำลังไหม
มี
โอเค ต้องข้างบนเพื่อนน่าจะปั่นอ่ะ เครื่องนี้เพื่อนก็ปั่นคือกูปั่นไม่เสร็จคนเดียวอ่ะปั่นไม่ได้เว้ย ไม่ไหวลากสายได้นะบอกแค่ทีพอแค่ได้ทีหนึ่ง อ่ะเครื่องนี้เสร็จผมปั่นใกล้ๆคุณนี่แหละใกล้ๆคุณจูนี่แหละแล้วไอ้เครื่องเก่าผมปั่นกลับไปปั่นไม่ได้ด้วย ช่างมันแล้วกัน โอเคผมวนกลับไปหาเครื่องเก่าแล้วถ้าเมื่อกี้วนได้แล้ว ไอ้เครื่องที่ติดเมื่อกี้คุณจุกได้นะมีไม้แผ่นหนึ่งในห้องนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
โอ้ยเครื่องเก่าเหรอ เรียบร้อยเครื่องเก่าเหลือแค่นี้ เอาว่ะ5เครื่องว่ะ ทิ้งเหรอ
ตัวผมอยู่กับผม
ทำไมเสียงใกล้ผมอะ
นี่แหละแถวนี้แหละ
ชิบหายกูไปก่อนละกัน คุณเครื่องติดกัน2เครื่องที่คุณจุกอะคุณจุกไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องเหลือเยอะอยู่อะ อยู่ไหนมั่งรู้เครื่องอะ ผมฉีกให้ได้เลยผมฉีกให้ ผมจิ้งไว้เครื่องละ 50% 2เครื่องอะ <laughs> คิดดูแล้วกัน
เรียบร้อย
สวยครับ สวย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 แล้วที่จริงเอาจริงๆอ่ะถ้าคุณไปจุกที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะได้4เครื่องแต่ผมปั่นไม่เสร็จเลยสักเครื่องผมปั่นเสร็จเครื่องนึง
ผมฉีกไม่ได้ไงประเด็น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หมดกำลัง
คือมันควรได้4เครื่องเว้ยคุณสุดยอดแล้ว ผมมีบอลโล่ อ่ะแค่นี้พอ
โอเคโอเค
แต่พี่เอาใครดูก่อน เก็บขวานใช่ไหมเก็บขวานเก็บขวาน
ไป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 
ให้ผมช่วยเหรอ
ยังเอ้ยเหมือนไปเจอคุณนะระวังนะตรงไปหาพวกคุณเลย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอ
โอเคโอเค สวย
<coughs> อุ้ย เฮ้ยเจอกูแล้วเจอกูแล้วให้เพื่อนช่วยนะให้เพื่อนช่วย
โอเคโอเค
<coughs>
เพื่อนมาช่วยแล้วครับ
แต่ผีกลับ คุณระวังโนวันนะ
อ่าอ่า
เครื่องจะเสร็จผมขอ10 วิพาราโท
โอเคโอเค
ถ้ามีโนวันถ้าหาไม่เจอก็ช่วยได้อะแต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็เดี๋ยวดูก่อนว่าไง
เจอเพื่อน
3 2หรือจะ99ไม่ได้นี่หว่ามันรูนติดเลยละกัน
สวยสวยสวยเฮ้ย
<coughs> อุ้ยมันรูนไอ้เหี้ยอันนั้นรูนอันนั้นรูนอันนั้นรูน
เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผม
ถ้าไม่มีโนวันช่วยได้ครับ 100% ครับ
โอเคโอเคโอเค
ถ้ารูนถ้ามีโนวันผมดูก่อนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ผมเปิดประตูอยู่ฮะ
โอเคโอเค
ประตูด้านประตูไหนไม่รู้อะเปิดอยู่บานหนึ่งอะ <coughs> ไม่เสร็จนะเพิ่งเริ่มเปิดเพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเริ่มเลย
อ่าได้ได้ได้
99ครับ99บาน
ผมกำลังวนไป
บ้านไหนไม่รู้ว่าคุณบานที่มันติดบันไดอ่ะไม่รู้ติด2บานหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วมาตรงไปตรงไป
มาแล้ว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 
เพื่อนเปิดเลยไปดิไปเลย นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย เอาคุณอยู่กับเพื่อนน่ะชิบหายแล้วคุณอยู่ไหน
ผมกำลังวิ่งไป
ผมพิวเพื่อนอยู่ คุณอยู่ไหนวะ
เปิดแล้วเจอกันเจอกัน
ไปเลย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 สวยครับ อุ้ยเอาเรื่องนะคุณ5เครื่องอ่ะ ไม่มีโนวันไม่มีโนวันมีหรือมีวะมันขวานเล็กอยู่ไม่รู้เว้ย
มี เฮ้ย
มีเหรอ
หรือว่าที่เพื่อนแกะมันโทเทมรูนใช่ไหม
มันลูนที่เพื่อนแกะมันลูน
โอเค
เอาว่าเอาเรื่องว่ะ มันกูแตกแล้วหมดกำลังด้วยถ้าไม่หมดเนี่ยว่าไปอย่าง เพื่อนกูปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนละคนชื่อเหมือนเพื่อนพี่เลยแต่มันไม่ใช่เพื่อนพี่ว่ะคนละคนกันชื่อเหมือนเป๊ะเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ชื่อเหมือนเพื่อนกูเลยแต่มันไม่ใช่ โอ้คุณ เตฟานสุดยอดกดคะแนนผี10,000เดียวโอ้โหเก่งเก่งเกิน
เฮ้ยใจเย็น
โอ้จบแล้ว
เจอฮันเทสไง
บอกเลยว่าเป็นผมผมกดเจอคุณผมกดออกอะไม่เล่นอ่ะ
บนไป